แตนเบียนไข่ทริคโคแกรมม่า เป็นแมลงเบียนที่มีขนาดเล็ก ประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร มีตาสีแดง เป็นแมลงที่มีประโยชน์ ช่วยทำลายศัตรูพืชในระยะไข่ของผีเสื้อหลายชนิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่ ไข่ผีเสื้อหนอนกออ้อย หนอนกอข้าว หนอนเจาะสมอฝ้าย หนอนใยผัก หนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุด หนอนคืบกะหล่ำปี หนอนคืบละหุ่ง หนอนกระทู้ผัก และหนอนกระทู้หอม ในหลายประเทศได้นำแตนเบียนไข่ไปใช้ควบคุมไข่ของแมลงศัตรูพืชหลายชนิด พบว่าประสิทธิภาพในการควบคุมสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถลดการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชได้ และแมลงศัตรูพืชไม่สร้างความต้านทาน ที่สำคัญคือไม่เป็นอันตรายต่อสภาพแวดล้อมและเกษตรกร ลักษณะการทำลายของศัตรูพืช แตนเบียนไข่จะเข้าทำลายไข่ของแมลงศัตรูพืช โดยเพศเมียจะใช้อวัยวะวางไข่ที่มีลักษณะยื่นยาวจากปลายส่วนท้อง เจาะแทงเข้าไปเพื่อวางไข่ตรงส่วนบนของไข่แมลงศัตรูพืช ไข่หนึ่งฟองสามารถมีแตนเบียนไข่ได้ หนึ่งถึงสี่ ฟอง ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของอาหารภายในไข่ ไข่ที่โดนเบียนแล้ว สาม วัน จะเปลี่ยนเป็นสีดำ ไข่จะไม่ฟักเป็นตัวหนอน แต่จะฟักออกมาเป็นแตนเบียนหลังจากนั้น เจ็ด วัน และสามารถทำการผสมพันธุ์เพื่อทำลายไข่ศัตรูพืชต่อไป วงจรชีวิตแตนเบียนไข่ทริคโคแกรมม่า ระยะไข่ หนึ่ง วัน ระยะหนอน สองถึงสาม วัน ระยะพักตัว หนึ่ง วัน ระยะดักแด้ สองถึงสาม วัน ระยะตัวเต็มวัย สามถึงสี่ วัน รวมวงจรชีวิต หกถึงแปด วัน ขึ้นอยู่กับสภาพอุณหภูมิ การผลิตขยายแตนเบียนไข่ทริคโคแกรมม่า มี สาม ขั้นตอนสำคัญ หนึ่ง การผลิตพืชอาหาร ได้แก่ รำข้าวและปลายข้าว เพื่อใช้ผลิตขยายแมลงศัตรูพืช ได้แก่ผีเสื้อข้าวสาร สอง การผลิตขยายผีเสื้อข้าวสาร สาม การผลิตขยายศัตรูธรรมชาติที่ต้องการ การผลิตขยายแมลงศัตรูธรรมชาติจะประสบความสำเร็จได้ ทั้งสามขั้นตอนต้องมีความสัมพันธ์กัน ต้องผลิตพืชอาหารให้เพียงพอต่อการเลี้ยงแมลงอาศัย หรือแมลงที่เป็นอาหารเพื่อให้ใช้เลี้ยงแมลงศัตรูพืชให้ได้ปริมาณมาก ในการผลิตขยายแมลงศัตรูธรรมชาติมักประสบปัญหาความไม่สมดุลของพืชอาหาร ทำให้เกิดปัญหาในการเลี้ยงแมลงศัตรูธรรมชาติให้ได้ปริมาณมาก ขั้นตอนการผลิตขยายแตนเบียนไข่ทริคโคแกรมม่ามีสองขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การผลิตขยายผีเสื้อข้าวสาร เพื่อผลิตไข่เป็นแมลงอาศัย ผีเสื้อข้าวสารเป็นแมลงศัตรูโรงเก็บทำลายธัญพืชต่างๆ ไข่มีสีขาว หนอนมีลักษณะสีขาวขุ่นหรือสีเทา ดักแด้อยู่ในใยสีขาวมีเศษข้าวและรำข้าวห่อหุ้มอยู่โดยรอบ มีลักษณะเป็นก้อนแข็ง ตัวเต็มวัยเป็นผีเสื้อกลางคืน อุปกรณ์สำหรับเลี้ยงผีเสื้อข้าวสาร กล่องพลาสติกพร้อมฝาที่เจาะและบุด้วยตาข่ายลวด เพื่อป้องกันแมลงเบียนชนิดอื่นเข้าทำลาย เครื่องดูดผีเสื้อข้าวสาร ถุงตาข่ายไนลอนพร้อมยางหรือเชือกรัดสำหรับใส่ตัวเต็มวัย ชั้นวางกล่องผีเสื้อข้าวสาร รำละเอียด ปลายข้าว ตู้หรือกล่องสำหรับวางถุงไนลอน วิธีการเลี้ยงผีเสื้อข้าวสาร ผสมรำละเอียดกับปลายข้าว โดยอัตราส่วน รำข้าวสองต่อปลายข้าวหนึ่งส่วน ผสมคลุกเคล้ากัน ใส่กล่องพลาสติกประมาณหนึ่งกิโลกรัม โรยไข่ผีเสื้อข้าวสาร ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม หรือประมาณ สองพัน ฟอง การโรยควรโรยไข่ผีเสื้อให้กระจายทั่วกล่อง ปิดฝากล่องให้สนิท ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ วัน เริ่มดูดผีเสื้อข้าวสาร โดยใช้เครื่องดูดผีเสื้อข้าวสาร ดูดตัวเต็มวัย ใส่ถุงตาข่ายไนลอนรัดยาง และนำถุงมาใส่ในตู้มืดที่มีถาดพลาสติกรอง เพื่อรองรับไข่ผีเสื้อข้าวสารที่ตกลงมา หลังจากนั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นำถุงตาข่ายไนลอนออกจากตู้ และใช้แปรงปัดไข่ที่ติดตามถุง จากนั้นนำไข่มาร่อนเพื่อนำสิ่งเจือปนออก โดยใช้ตาข่ายลวดละเอียดร่อนและใช้แปรงปัดจนไข่ไม่มีสิ่งเจือปน และแบ่งไข่สำหรับผลิตขยายผีเสื้อข้าวสาร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการผลิตขยายแตนเบียนไข่ทริคโคแกรมม่า สอง การผลิตขยายแตนเบียนไข่ทริคโคแกรมม่า กระดาษสีแดง กาว ตู้หรือกล่องสำหรับใส่หลอด ยู วี หลอด ยู วี ขนาด สามสิบ วัตต์ กล่องพลาสติกพร้อมฝาที่เจาะและบุด้วยตะข่ายลวด เพื่อป้องกันแมลงเบียนชนิดอื่นเข้าทำลาย คัตเติ้ลบัด น้ำผึ้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไข่ผีเสื้อข้าวสาร พ่อแม่พันธุ์แตนเบียนไข่ทริคโคแกรมม่า วิธีการผลิตขยายแตนเบียนไข่ทริคโคแกรมม่า ตัดกระดาษสีแดงขนาด สองคูณสอง เซนติเมตร สำหรับทากาวเพื่อโรยไข่ผีเสื้อข้าวสาร นำไข่ผีเสื้อข้าวสารมาโรยจำนวน ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมต่อ หนึ่ง แผ่น โรยไข่บนช่องแบ่งที่ขีดไว้ให้กระจายทั่ว นำแผ่นกระดาษที่โรยไข่เรียบร้อยแล้ว มาอบด้วยหลอด ยู วี ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อไม่ให้ไข่ฟักเป็นตัวหนอน จากนั้นนำแผ่นไข่ที่ผ่านแสง ยู วี มาเรียงวางในกล่องพลาสติก โดยใช้พ่อแม่พันธุ์แตนเบียนไข่ทริคโคแกรมม่า หนึ่งแผ่นต่อแผ่นไข่ผีเสื้อข้าวสาร สี่ถึงห้า แผ่น และใช้คัตเติ้ลบัดชุบน้ำผึ้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ วางบนฝากล่องด้านใน ปิดฝากล่องและใช้เทปกาวใสปิดรอบกล่องให้สนิท วางกล่องพลาสติกไว้ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส และเปิดไฟทิ้งไว้ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน เพื่อให้แตนเบียนวางไข่ เมื่อไข่ผีเสื้อข้าวสารถูกเบียนแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีดำ ประมาณ สี่ถึงห้า วันและฟักเป็นตัวเต็มวัย หลังจากนั้น สามถึงห้า วันสามารถนำไปปล่อยเพื่อควบคุมไข่ของหนอนผีเสื้อ ข้อปฏิบัติในการปล่อยแตนเบียนไข่ทริคโคแกรมม่า หนึ่ง อัตราการปล่อย สองหมื่น ถึง สามหมื่น ตัวต่อไร่ ปล่อยห่างกัน สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร ไม่เกิน หก จุดต่อไร่ สอง ควรปล่อยแตนเบียนไข่ช่วงเวลาประมาณ สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไป และหลีกเลี่ยงช่วงเวลาแสงแดดจัดและสภาพที่มีฝนตก สาม นำแตนเบียนไข่ที่ต้องการปล่อยมาติดกับใบพืช เพื่อป้องกันแสงแดดหรือสภาพที่มีฝนตก สี่ ควรสำรวจความเสียหายของพืชและแมลงศัตรูพืชก่อนปล่อยแตนเบียนไข่ เพื่อประเมินประสิทธิภาพที่จะนำไปใช้ก่อนและหลังการปล่อย การนำแตนเบียนไข่ทริคโคแกรมม่าไปปล่อย เพื่อควบคุมแมลงศัตรูพืช สามารถนำไปใช้ร่วมกับวิธีการควบคุมอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยลดการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช นอกจากนี้ยังช่วยอนุรักษ์ศัตรูธรรมชาติให้มีปริมาณมากขึ้น สอบถามข้อมูลการผลิตขยายแตนเบียนไข่ทริคโคแกรมม่าได้ที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช เก้า ศูนย์ทั่วประเทศ และกลุ่มส่งเสริมการควบคุมศัตรูพืชโดยชีววิธี กองส่งเสริมการอารักขาพืชและจัดการดินปุ๋ย กรมส่งเสริมการเกษตร